Miss you. see you don't I ทุกคนหลังจากทิกลับมาจากเมืองแมนซิสเตอร์แล้วมาต่อภาคลกคิดคือเกาพี่น้องนึ่งก็คือออกลาตะเวนไปเบิร์นต้องกันทุกคนว่าสิมีสถานการณ์ยังเปลี่ยนแปลงแน่และกำมือในอากาศพี่น้องมีแดด อากาศ18องศาอยู่เมืองแมนซิสเตอร์นะพี่คนอากาศจะห่อนกว่าอยู่ทางภาคเหนือขององังกฤษเนาะบอนที่ขอ,อยู่นี่ก็ยูนอกธรรมะแรนเนาะรายการไก่ครับนิวคาสเซิลขี่รถไปนิวคาสเซิลประมาณ30นาทีพี่น้องแต่ว่าอากาศอยู่นี่อยากหนาวกว่าเมืองแมนซิสเตอร์พี่น้องเลยค่ะมันอยากหนาวกว่าลอนดอนพี่น้องคือลอนดอนมันจะเป็นคือเขตภาคใต้ของอ,งองังกฤษนี่จะจะห่อนแต่ว่ถาถ้าเป็นภาคเหนือของอังกฤษนี่สีหนาวกว่าพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศของเมืองนี่ ตอนนี้ก็คือถ้าต้องออกรลาตะเวนทงหยาเคี้ยวเคียยก็พี่น้องเคี้ยวแห้งพี่น้องหยาแกก็กินหยาปกติพอสามีล้วกัผุนขับรถแท็กเตอร์ออกไปทางโซนน่ะน่สิตัดหยาพี่น้องตัวได้หยาที่เป็นหยาถ้าผมบ่เพิ่งปสะพี่น้องถ้าต้องไหนตัดออกขึ้นหยาจังสีนะพี่น้องหยาอันนี้นะก็คือห้าบ่อห้าบ่อยากได้พี่น้องพี่น้องถ้าก็ต้องตัดออกหยาตัวนี้แล้วแม่นเวลาแกะมันกินนะพี่น้องมันสิไปปัก ป as well as ักปากแปะไปปักปากแกะนะพี่น้องปักปากแกะแล้วมันเชี่ยถ่ายแกนปากเบิ่นมันมันเป็นอันตรายนะพี่น้องสำหรับแกะเนาะเขาบอกอยากให้แกะเขากินเขาก็ต้องตัดมันออกแต่มันจะเกิดร้ายเพราะสนั่นเขาก็ตัดออกแต่ว่าถ้าบ้างบอนที่เขาจะบอตัดออกนะพี่น้องเขาจะกกระพนเป็นยาขาหยาเนาะแต่ว่าบางบอนพอแคแล้วกระพลยาขาหยาแต่ว่าบางบอนแล้วก็เป็นตัดออกพี่น้องถามว่ามันสูงเกินไปสิแล้วก็ตัดออกแต่ว่ายิงตาบวามเหมาะสมของ บวได้ถือว่าเราแล้วหายพี่น้องแล้วก็บวบางบวแล้วก็บริชายาขายย้ำบางบวแล้วก็ใส่พี่น้องแต่ว่าหาขาใส่ยาขายามันก็ต้องใส่เวลาโดนเพื่อใบหยามมนติตายนะเระมาณสองสามอาทิตย์ผมมันยังตายพี่น้องแต่ว่า้าข้าตัดออกอะมันก็ตัดออกมันก็งหญ่ขึ้นขึ้นคือเกาพี่น้องเพราะสนานกาอยิงตามความสะดวกว่าแต่ละภาพเนาก็จะใส่วิธีใดหนาอบางฟ้าก็จะกะตัดออกบางฟ้าก็จะกัะใส่ยาขายาก็จะเห็นน้องแก้กินหยาพี่น้อง บรรยากาศก็ร่มร่มก็พี่น้องตอนนี้เป็นเวลาประมาณ11มมโมงก่อน11โมงเคึงพี่น้องตอนไก่จะเขาตอนซวยแหละพี่น้อง้ากัะนองตลาดตาเบนออกตลาดตาเะเบนลรวกลับเมื่อกาจังว่าไปกินเขาพี่น้องพอแม่ของสามีจะเป็นคนแตงกินทุกทุกมือเนาะแม่สามีเราจะเป็นคนแตงกินส่วนรักเอาป่วย,ยแตงกินดอกถ้าใครอ,อยากกินอาหารข่ขอ,อยองเป็นต้นใช่าตาบุกพุงบอกสิ คนป่าบอกเขาบุ่นบอกสิขอยาขอเขาจะเฮ็ดกินเองพี่น้องแต่ว่าส่วนแายก็กินน้ำลายกันแหละเพราะว่าอีหยังมันง่ายแต่มัน,นสะดวกเนาไม่คนอยเห็นให้กินหรอกเด้ส่วนแรก,กก็ท้ามาสามีขับบุกินอาหารขับอกวก่าเ้าก็กินกันพี่น้องแต่ว่าบางเทืานเราก็กินบางเทืานเราก็บบุกินเนาะเพราะว่าอยู่นี่มแล้วไม่ซีดเหลือกเลพี่น้องบุคืออยูร่าเนาะอยูร่าแล้วก็ไม่ซีดเหลือกแล้วก็ต้องจำเป็นเนาะได้กินอาหารล่าแต่ว่าพอเรามาอยู่อังกฤษแล้วมีแล้วไม่ซีดเหลือกว่าสนซะพอเมี์แล้วก็เห็นให้กินเพราอสนั่นก็คือบางเชืาแเราเห็นเขากินอาหาร อาหารลาวสิล่ะทำมันบวเพ็ดแล้วก็กินน้ำเข้าไปต่อทุกคนจะพาทุกคนไปหลอกเรื่อยๆจนกว่าจะพบว่าถูกบอลคือบอลนี่เนี่ยก็คือฟ้ามันตัวนี้ล็อกตัวนี้ก็คือตั้งเกศบางแก้วตองเทาก็คือเราไม่สมบูรณ์ดีพี่น้องเ่ามีอาการเจ็บแข็งเจ็บขาอยังเัาก็ต้องไปหลอกล็อกใหม่ล็อกหนึ่งที่เขาจะต้องเนี่ยมาหลอกพี่น้องหลอกไปร้ายร้ายร้ายหลอกแล้วพาทุกคนมาเบิ่งร้ายคนก็อยากหูวะเฮ็ดจะได้แกะชิ้นใหญ่เฮ็ดจะได้แกะชิ้นโตใหญ่โตตุยเนาะเดี๋ยวทุกคนตัวนี้เราจะเป็นเมโาโล แล้วเกลือแห่ถาดที่ว่าเห้าไหงัวมันเลี่ยนะทุกคนมันก็จะเป็นทั้งแบบนี้เด้ถ้าก็เอาทั้งตัวนี้นะวาต่างป้าไหวแต่ละลอกแต่ละโซนมันก็สีมาเลี่ยทุกคนมันบ่ได้มีกินเม้นทดนะพี่น้องมันเป็นกลิ่นหอมหอมฉันพ่อว่าแกะมันหมักพี่น้องมันหอมข้าเจากระสีมี่วนประกอบลายอย่างอยู่ในนี้พี่น้องจะมีผงเกลือวิตามินเกลือถาดย่างต่างพี่น้อง บรรยากาศลมแถลมว่าเลยพี่น้องแต่ว่าแต่ละเทือเข้ามาเขาก็ต้องได้มาเสกเมืองว่าเคลือห์แหที่ห้าเอาหายน้อยยังเหลือบอห้าตกไปเสกเมืองแต่ละล็อกแต่ละบอลนี่แก้การสกินหยาบรอยสัตว์สุ่สถานกับอากาศหนาวอากาศหอนเลยพี่น้องเพอไหวยังมันเป็นธรรมชาติของแกแต่ฟ้นสีตกแก่ยูธงหยาพี่น้องฝนสีน้ำกายังอยยูธงหยากายส่วนสนุกตอกกายังอยยูธงหยาพี่น้อง หาว่ากรอนนี่สนุ่ตกแห้งอีลีหรอตัวนี้เนาะมันจะไปหลี่ยู่กกำแพงแล้วเฮาก็ต้องออกลาดตะเวนเพื่อช่วยเหลือมันผู้ใดพีด่น้องชวนเดือนสิบเอ็ดสิองวันจมีกิจกรรมแบบนั้นถ้าผู้ใดอยากเห็นกิจกรรมแบบนั้นก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามด้องพี่น้องแล้วสิเห็นว่าสิเห็นภารกิจช่วยเหลือน้องแกะออกจากสน,นุ่นเฮ้ยข้ามาท,าทักทายสบายดีลูกสาวข่อยฮัลโหลอ๋ออยู่ไหนฮัลโหลเลิฟลี่ฮัลโหลแม็กกี้ นะหน้าแม็กกี้ฮัลโหลฮัลโหลเอวี่วันฮาวยูเดเฮลโลฮาวยูไอดนซียูไอมิูไอดนซียูซีเดออฮัลโหลไอมิูทูแม็กกี้ไอดนซียูลองทาฮัลโหลมาเร็วๆมาเร็วๆฮาวยูทายทายสบายดีเดเฮลโลสบายดีนี่พี่น้อง เกลือตั้งแต่ตอนเพิ่นยังไหนหน่อยแล้วก็นณปัจจุบันเนี่ยบ่ได้เกลือมันแหละแต่มันก็ยังจื้อเขาอยู่โตบังไงอะเด้พี่น้องเป็นตาแพงขนาดเลยก้อนสีดีแล้วเวียกพี่น้องมาทักทายสบายทีเพิ่นก้อนถุงซ้าข่อยสําหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้จํานี้พี่น้องสําหรับใครที่มักเกษตรกรฟาร์มที่ประเทศอังกฤษและชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนฝากทุ้กตุ้กดติดตามได้พี่น้องแล้วมูอเจ้าอย่างหูเกี่ยวกับอีหยังเนาะสมัครคอมเมนต์มาถามได้เนาะแล้ะคอยกักซีฮิตคลิปตอบพวกเจ้าเนาะ ถ้ามาทักทายสบายดีถามไทยกันไหนพี่น้องหมาวากันเนาะพวิธีชีวิตอยู่นี่ก็โอเคพ, mm hmm. พี่น้องแบบสําหรับข่อยคือชื่อว่าโอเคบ่ได้ทุกข์แล้วก็บ่ได้ลําบากก็คือสามารถอยู่ได้ก็บบคือสำหรับข่อยเขาข่อมากเลยแหละวิธีชีวิตแบบนี้เนาะขอ่อยปุ๋ยหัวก้นอื่นสิมักแบบข่อยบอ่อแต่สำหรับข่อยคืขอขอ่ขอยผู้ว่าโอเคข่อยมีความสุขดีเนาะและการสายสิ่ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตราสา์แบบนี้แหละ